การสักตามร่างกายนะคะถือว่าเป็นแฟชั่นที่ได้รับความนิยมทั่วโลกนะคะซึ่งก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมแล้วก็ความต้องการของผู้สักค่ะแต่ละแบบแต่ละรอยสักนะคะก็จะมีเบื้องลึกเบื้องหลังของแต่ละคนที่แตกต่างกันไปล่าสุดนะคะที่สหรัฐมีช่างสักนะคะที่เขาคิดค้นเทคนิคใหม่รอยสักส่งเสียงได้ด้วยสร้างมูลค่าเพิ่มได้ไม่น้อยทีเดียวละค่ะ
I love you.
นี่เป็นรอยสักแบบมีเสียงที่ขาของเน็ตซิการ์ดนะคะศิลปินช่างสักที่อาศัยอยู่ใน แอล เอ ลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกาเขาบันทึกเสียงของภรรยาที่พูดคำว่าฉันรักเธอและเสียงของลูกสาวตัวน้อยแล้วมาทำเป็นรอยสักรูปคลื่นเสียงบนร่างกายของเขาเพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนครอบครัวที่จะอยู่กับเขาตลอดเวลาเดิมทีซิการ์ดนะคะเป็นช่างสักอยู่แล้วแต่เขาได้คิดค้นรอยสักแบบมีเสียงขึ้นมาได้จากการที่วันหนึ่งได้สักรูปคลื่นเสียงของเพลง Tiny Dancer ของเอลตันจอห์นให้กับเพื่อนๆแล้วจูเลียนาภรรยาของเขาก็พูดขึ้นมาว่ามันคงจะดีไม่น้อยถ้ารอยสักคลื่นเสียงนี้เล่นออกมาเป็นเพลงได้ซิการ์ดก็เลยเกิดไอเดียค่ะแล้วก็นำมาสู่การใช้แอปอ่านรอยสักที่เป็นรูปคลื่นเสียงออกมาเป็นเสียงจริงๆขั้นตอนก็คือจะต้องอัดเสียงที่เราต้องการสักไม่ว่าจะเป็นเสียงเด็กเสียงร้องเอิกอาร์กเสียงนกเสียงน้องหมาเสียงพูดหรือว่าเสียงอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วก็ไปแปลงมันออกมาเป็นรูปคลื่นเสียงที่สามารถอ่านได้เป็นเสียงนั้นจริงๆจากนั้นก็ลอกลายสักสักต้นแบบออกมาแล้วนำไปสักไว้ลงบนผิวหนังและเมื่อต้องการจะฟังเสียงก็ต้องใช้แอปบนสมาร์ทโฟนมาสแกนบนรอยสักคล้ายๆกับการอ่าน คิว อาร์ Code นั่นแหละค่ะก็จะได้เป็นเสียงออกมาในท้ายที่สุด รอยสักยังสามารถใช้เป็นเครื่องเตือนใจถึงบุคคลสำคัญในชีวิตของเราได้ด้วยนะคะอย่างเช่นจอห์นแกลเนอร์ซึ่งเสียคุณพ่อไปจากโรคมะเร็งก็มาสักคำสอนที่คุณพ่อเคยพูดไว้บนแขนของเขาซิกาดยังมองเห็นโอกาสทาง
Is actually possible.
ธุรกิจจาก
And actually what we're doing with the Soundwave tattoo
ไอเดียรอยสักมีเสียงนี้ด้วยการเปิดรับเครือข่ายช่างสักจากทั่วโลก
is we're, rec- we're using image recognition inside the app to notice when it's looking at the tattoo and then
สามารถดาวน์โหลดรอยสัก คลื่นเสียงต้นแบบได้จากเว็บไซต์และแอปพลิเคชันที่เขาจัดทำขึ้นมาแต่ว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐหรือ ห้าพันสองร้อย บาทสำหรับเสียงสำเร็จรูปแบบต่างๆที่ซิกาดได้เตรียมไว้ให้เลือกและทุกวันนี้เขาก็มีเครือข่ายศิลปินรอยสักแบบมีเสียงนี้ไปทั่วสหรัฐรวมถึงในยุโรปละตินอเมริกาแคนาดาและออสเตรเลียแล้วด้วยความคิดสร้างสรรค์สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะกับทุกชิ้นงานที่คุณผู้ชมทำอยู่ค่ะเพียงแค่ใส่ใจสังเกตนะคะแล้วก็ลองทำสิ่งที่อาจจะเป็นไอเดียเล่นๆคนคิดว่าเป็นจริงไม่ได้แต่ถ้าเราทำเป็นจริงได้ก็สร้างเงินได้มหาศาลเลยละค่ะ